สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย FC สุผู้สุคน ยายบลเฮ็ดหยังยายบลเฮ็ดปลาร้าบองพี่น้องแล้วเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ แต่ว่าสีอยู่ในกล่องอาจจะบ่แดงเข้มข้นปานใดเนาะแต่ว่า สีจริงเขาจะแดงมากๆเลยเด้พี่น้อง เป็นปลาร้าบองสุก มื้อนี้บ่ได้ไปใส่มาใส่เลยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปใส่มาใส่เลย ข้าเฮ็ดตั้งแต่อันนี้ล่ะเฮ็ดปลาร้าบองนี่ล่ะ เพิ่นสั่งเพิ่นสิเอาไปกรุงเทพพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปกรุงเทพไปฝากพี่ฝากน้องเพิ่น เพิ่นสั่งให้บนเฮ็ดให้ แล้วก็สิเฮ็ดไว้ถ้าขายนำน่ะสองกะละมังพี่น้อง20 โลมื้อนี้ ทำ20 โล ผู้ใดอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อหาไทยบนนี้บ่ได้กินเด้ สีก็อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่ว่า สีจริงๆอะมันแปด กำลังไปแต่กินเลยพี่น้องปลาร้าบองสุก ยายบลสิแพ็คได้บัดนี้พี่น้อง รอให้มันเย็นเปิดพัดลมเป่าก่อน ยายบลแพ็คบ่แล้ว ยายบลแพ็คปลาร้าบ่แล้ว หิวข้าวบัดนี้พี่น้องยายบลสิกินข้าวเด้อบัดนี้ นั่นแพ็คเพิ่งได้5 โลกับอีก เป็นถุงเครื่องโลก็บ่รู้ว่าเท่าใด อันนี้อันเฮาล้างมาไว้แล้วก็สิได้แพ็คต่อเดี๋ยวกินข้าวจักหน่อยกันพี่น้องนี่สิเล็มกะละมังนี่ สิเอาอันข้าวเหนียวคุยกับอันก้นกะละมังกับปลาย่างกับหน่อไม้กับบักทั่วนี่มาเด้อพี่น้องสิกินข้าวนำยายบลบ่ได้สิกินข้าวมากินแล้วก็สิได้เฮ็ดงานต่ออีกมันสิบ่แล้วมันยังกะละมังหนึ่งพุ่นอันนั้นแต่อยู่นั่นก็ได้5 โลแล้วพี่น้อง5 โลอันอยู่นี่ก็ได้เป็น10 แพ็คเหมือนเอา เอ้ยตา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 ยบ่แล้วง่ายเดี๋ยวกินข้าวก่อนณตอนนี้มันบ่ายค่อยไปแล้วมันสิ4 โมงแลงแล้วพี่น้องณตอนนี้มันก็สิ4 โมงแลงแล้วพี่น้องยายบลกินข้าวเนาะนั่งกินกับพื้นนี่ละ อันนี้หม่ำปลา ถ้วย ผักพี่น้อง ปลาย่าง มาเด้อมาเด้อตีตะหมากใส่ก่อนบัดนี้ พี่กะละมังที่เฮาสิเล็ม เอ้ยกะละมังไง พี่น้องกะละมังมึงไง พี่คุย เอาน้ำก่อน นั่งกับจานนี่นะ ปิดพัดลมเลย คุย ต้มน้ำมัน วันนี้รุ่นนี้เขาก็ว่างสายไปว่า จึงเขา ผิดเวลา ซื้อออกแล้ว ยกบนซื้อออก เขาเศร้ากินปั้นกินเนี่ยละล่ะเจ้านี่ งมหยัง เขาก็บนกินก็มัน ก็หม่ำปลาก็ บอกขาม ขามหวาน ถั่วอยู่หลังบ้าน หวานหวานถั่ว เก็บมาใหม่ๆหวานจุ๋ยๆ ออก ลมดีเด้พี่น้อง มันนี่ลม ร้อนอยู่แต่ว่ามันมีลม แดดอยู่แต่มันมีลม ปลาแดกบองกินใหม่ๆมันแซ่บ เฮ็ดสุกได้พี่น้องอยู่บนเฮ็ดสุก ก็ปิดพัดลม นี่มันหน่อยมันอีกมาสองตัว สิเว้าเรื่องวีซ่าก็ขี้คร้านเว้าพี่น้อง ไปเที่ยวก็ถามมาแล้วผมสิไปเดือนใด ได้วีซ่าแล้วไป ทำให้มันเป็นไปตามเป้า ที่เราแพลนไว้ก็คือ เลื่อน ตัว เดี๋ยวแรง เขาเร็วแรง ขึ้นอีกมาห้อนไปเบิ้ง เดี๋ยวพร้อมพง วัดศรีสาเหล็ก อันจากมือบ่7 มื้อ7 คืนทั้ง2 มื้อต่อคืนเหรอ วันยี่บนไปน้ำเบน ไปปิดทองคนหลายหลาย แย่กันเขา เดี๋ยวการห่อนนี่ไปล้มใจ คนไหนครับ คนไทยใจบุญเด้อพี่น้อง ถึงที่ทุกข์ที่ยาก ถึงที่ทุกข์ เงินทุกข์ทองก็บ่ทุกข์น้ำใจก็บ่แรงน้ำใจ ทางเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อ สังเกตว่า คนหลายครับ เขาก็ไปเรียกก้น ก้นกะละมังกับแซ่บเว้ย เลี้ยวนอน อะไรมากมาย กินยากับอิ่มคือเก่าเนาะพี่น้อง กินลงไปในท้องกับอิ่มคือเก่า คำเขาคุยเอา คำแปล คำแปลหรือว่าคำเทศ เบิ่ง YouTube เบิ่งโทรศัพท์ บ่มีหยัง หน้าฟีดหน้าเฟซ หน้าฟีด YouTube หน้าเฟซบุ๊ก จะเข้าอย่างเดียว เข้า พยาบาลฟินแลนด์ บ่ได้เบิ่งหยังเลย เลื่อนไปใส่ไม่แต่แนวเดียว คนดัง เลิกกันกระจอกก็เป็นข่าว คนของสังคมนะ คนของสังคมคนของสาธารณะ จีบกันเอากันก็เป็นข่าว เลิกกันก็เป็นข่าว โทรศัพท์ก็บ่ได้เบิ่งหยังเลย นี่หมดแล้วพี่น้อง ผลไม้ก็มีดอกกล้วยสุกบักแตงโม กินไม่ได้ กินน้ำก้อนหนึ่ง อันท้อง มันเขาบ่เป็นเวลา กดไหลย้อน โอ้ปลาย่างก็ปลาแดกบองก็แซ่บอ่ะ เขาตำหูก็แซ่บเลยพี่น้อง ปลาช่อนนาย่าง กรอบ ใกล้แล้วใกล้สิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ไปบ่ ไม่ได้ไปเดือนนี้ก็ไปเดือนหน้าไม่ได้ไปเดือนหน้าก็ไปเดือนรุ่นนะพี่น้อง เป็นไงบ่ยอม ไม่ได้6 เดือนก็3 เดือน เอาละอิ่มละ เวลาอะไรครับ ครับ ง่ายเว้ย เปิด YouTube เปิด โทรศัพท์ขึ้นโอ้ยเลื่อนไปบ่ได้แม้แต่แสงทองฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวเสียงทองหันไหม <laughs> เอาละพี่น้อง เฮ็ดงานต่อกันมัน บ๊ายบาย